คลิปนี้จะพามาดัดท่อ EMT เก้าสิบ องศา สองข้างให้ได้ระยะความยาวตามที่เราต้องการตามหน้างานเลยนะ เผื่อหลายๆท่านสงสัยเผื่อหลายๆท่านกำลังมองหาวิธีการอยู่ครับ ไปไปดูกัน
สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาดัดท่อ EMT เก้าสิบองศา สองข้างให้ดูนะครับ ว่าต้องการระยะเท่าไหร่
วันนี้ใช้ EMT หนึ่งส่วนสอง หรือ สี่ หุนนะครับ วันนี้เริ่มจากระยะ
ที่ ห้าสิบ เซนนะ
คือจากแกนตั้งข้างหนึ่งไปหาแกนตั้งอีกข้างหนึ่งนะครับ เอา ห้าสิบ เซนนะ
เพื่อเห็นภาพชัดนี่ นี่ห้าสิบเซนนะครับ โอเคนะ
เดี๋ยวรอบแรกนี้ผมยังไม่กำหนดระยะนะครับ ผมจะดัด เก้าสิบ องศาข้างนึงไว้ก่อน อาจจะเงื้อๆงะๆหน่อยนะ เพราะว่าอยู่บนโต๊ะ อยากให้เห็นชัดๆ ก็เลยไม่อยากลงไปที่พื้นไปเหยียบเอา
นี่นะครับ นี่เก้าสิบแรกฝั่งนี้นะ นะครับ เราต้องการระยะ ห้าสิบ เซนหลังจากงอขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ เราต้องวัด ห้าสิบ เซน นี่จากแกนแนวตั้งนะครับ ที่มันตั้งฉากกับสิ่งที่เราเตรียมไว้ เราวัดมา ห้าสิบ เซนนะคราวนี้เราจะเทคขึ้นด้านนี้ เราจะเทคขึ้นด้านนี้ ผมจะบวกไปอีกหกเซนนะครับ อันนี้เส้นห้าสิบ อันนี้เส้นหกเซน เดี๋ยวเรามาดูกัน
สรุปง่ายๆให้ฟังอีกครั้งนะครับ ก็คือระยะที่เราต้องการน่ะ เราขีด mark ไว้ แล้วเราบวกไปอีกหกเซนนะครับ เป็นระยะ take นะ
เห็นนี่ไหมครับ
อย่าลืมจุด take ที่ bender นะครับ ตรงนี้นะ
นี่ไหมเห็นนี่ไหม ไหมนี่เส้นห้าสิบอยู่นี่ โอเคไหม
อย่าลืมจัดระเบียบและทิศทางท่อที่จะดัดไปนะครับ ไม่ว่าเราจะดัดไปข้างไหน เราก็ต้องเล็งให้ดีจัดระเบียบให้ดีก่อน ก่อนที่จะกดแรงไปที่ bender นะครับ การออกแรงกับ bender เนี่ยควรออกแรงแบบยกเดียวเลยนะครับ อย่ายึกยึกยักยักเหมือนผมนะ พอดีผมอยู่บนโต๊ะมันไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยมีแรงนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวท่อจะไม่สวยท่อจะบวมจะบิดเอานะ
อืมเห็นไหมครับ ห้าสิบเซน อันนี้ก็ต้องดู ต้องดูระยะที่เราต้องการนะครับว่าว่าองศามันได้หรือยังนะ มันก็จะได้ประมาณอย่างนี้ อีกทีนึงนะ คราวนี้ผมต้องการองศาแรกเก้าสิบองศาแรก ยี่สิบเซนแล้วกัน
คือดัดแล้วส่วนที่งอขึ้นให้มันได้ระยะ ยี่สิบ เซนนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำเรื่อง bender ไปนะครับ ถ้าเป็น bender ขนาด หนึ่งส่วนสอง เนี่ยหรือ สี่ หุนเนี่ย ถ้าเราดัด เก้าสิบ องศาระยะ take อยู่ที่ ห้า นิ้วนะครับ
ระยะ take ของ bender หนึ่งส่วนสองนะครับ อยู่ที่ประมาณห้านิ้ว เราก็ถอยกลับออกมาจากจากระยะที่เราต้องการเนี่ย ห้านิ้ว
คือระยะที่เราต้องการอ่ะ
เห็นไหม
ยี่สิบ เซนนะครับแล้วก็ลบอีก
ระยะเทคอยู่นี่
ห้า นิ้วนะครับแล้วก็เป็นจุด
มา
take สำหรับใส่ bender นะ
มาลองดูกัน เราต้องการ เก้าสิบ ขึ้นมาเสร็จแล้วมันได้ ระยะ ยี่สิบ เซนนะครับ
จุดที่เรา mark ที่จะใส่ take up นะครับ ให้เราถอยออกมาถอยไปทางด้านที่จะงอขึ้นนะครับ อันนี้เป็นหลักการฝึกนะครับ เวลาทำงานจริงๆอ่ะไม่ต้องดัดให้มันพอดีขนาดนี้นะครับ เผื่อไว้ด้วยสัก สี่ถึงห้า เซนเอาไว้ตัดนะ เพราะว่าท่อ EMT อ่ะเวลาแก้เนี่ยคือต้นทุนนะครับ
ไม่ถนัดอยู่กับโต๊ะ ต้องอยู่กับพื้น
เวลาฝึกทำก็ให้ฝึกกับพื้นนะครับ ใช้วิธีเหยียบเอา มันจะทำให้เวลาเราออกแรงอ่ะมันนุ่มแล้วก็ท่อจะสวยกว่า
เอาขอบโต๊ะเป็นเกณฑ์นะครับ ก็คือนี่แหละ ข้างหนึ่งสมมติ อีกทีหนึ่งนะ คราวนี้เราต้องการ ความยาวหกสิบเซน
ก็คือจากแกนตั้งด้าน ยี่สิบ เซนเมื่อกี้ครับ ยาวไปหาแกนตั้งอีกข้างหนึ่งเราจะเอาระยะที่ หกสิบ เซนนะครับ ทำเหมือนรอบแรกเลยที่เราทำความยาว ห้าสิบ เซนกัน
เดี๋ยวผมจะเขียนสเกลใส่พื้นไว้จะได้เข้าใจง่ายๆนะ นี่เห็นไหมครับ เอาเกณฑ์นี้นะ คือต้องได้เก้าสิบก่อนนะ อันนี้เราก็เอาหกสิบเซน นะ แล้วก็ไปอีกกี่เซนครับ ไปอีกหกเซน
ต้องขอโทษด้วยนะครับ สีที่ขีดอาจจะเห็นไม่ชัด
เส้นหกสิบบวกหกนะ นี่นะ
จุดเทคนะ จุดที่เราจะใส่ไอตัวที่เรา mark ไว้หกสิบบวกหกนะ ไอจุดนี้สำคัญนะครับ จัดระเบียบท่อ จัดระเบียบทิศทางที่เราจะดัดมันขึ้นมานะ ไอ้นี่แค่ตัวอย่างคือมันหันไปทางเดียวกันคล้ายๆตัว U นะครับ แต่ถ้ามันหันไปด้านใดด้านหนึ่งหันให้มันถูกทิศถูกทางนะครับจัด
จัดแนวให้มันได้นะครับ อืม อีกวิธีหนึ่งที่ผมชอบใช้นะ ล็อกให้มันอยู่ที่แล้วนอนลงดู ให้เบนเดอร์กับท่อไปด้วยกัน โอเค ดูแนวมันไปด้วยกันไหม โอเค นี่นะ หกสิบเซนวงนอกนะครับ นี่ เอาไปลองทำดูนะครับ
หากชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ